หวยต่อเตี้ยมาเร็วนะจ๊ะ 16 ธันวาคม 63 สูตรใหม่ล่าสุด สูตรนี้เข้าด้วยนะฮะ 16 ธันวาคม 63 ต่อเตี้ย จึ๊บ เด่น เด่นนะ เด่น เด่น ค้างอยู่ ค้างอยู่ รอแป๊บหนึ่งยังค้างอยู่ โทรศัพท์มันค้าง เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี ความจำมันอันนี้ เด่นมี 81 98 นะ 42 อันนี้เด่นสุดนะ นี่เด่นสุด รอง รองมีอะไร รองมี 14 03 83 97 75 52 80 87 87 ออกยาก 87 ไม่เคยออกหรอกว่า นี่ เก็บมันจะจบแล้ว โทรศัพท์ก็ค้าง แต่มันก็บันทึกอยู่นะ ถึงมันจะค้างแต่ก็บันทึกอยู่ นี่ ตามนี่แหละ มี 81 นี่เด่นสุดข้างบนนะ ข้างบนข้างล่างนะ 81 98 42 รองลงมาก็จะมี 14 03 83 97 75 52 80 แล้วก็ 87 เป็นภาพไม่เห็น รอสักพัก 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 ภาพมันก็ตัด โทรศัพท์มันค้างอยู่ โทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้ ค้างอยู่เนี่ย รอสักพัก สักพัก แต่เด่นสุดวันนี้ 81 รับประกัน 81 สุดๆ รองลงมาน่าจะเป็นเนี่ย รองลงมาน่าจะเป็น 98 กับ 42 แต่ชอบ 42 นะ ชอบ42ชอบ42มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมันค้างมันค้าง ถึงมันจะค้างแต่เสียงมันไม่ค้าง นี่เห็นไหม มันค้างมันค้าง โทรศัพท์โหลๆก็อย่างเงี้ยนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนะเห็นไหมเห็นไหมข้างตัวรองมันจะมี1 4 0 3 8 3 9 7 7 5 5 2 8 0 8 7 8 7ไม่เคยออกแล้วออกยากชิบหาย ออกยากชิบหายไม่ออกยากเสือกออกซะนี่ นี่ตัวรองนะนี่แคปหน้าจอไปเลย ตัวเด่นก็เนี่ยแหละตัวเด่นก็ 8 1 9 8 4 2อย่าลืมกลับด้วยนะ3ตัวนี้เด่นสุด มันยังค้างอยู่มันยังค้างอยู่เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีหนึ่ง โทรศัพท์มันยังค้างอยู่ แต่เสียงไม่ค้าง โทรศัพท์มันค้างแต่เสียงไม่ค้าง เดี๋ยวเซ็นให้ แป๊บหนึ่งติ๊ดติ๊ด เห็นไหม นี่มาแล้วมันมาเป็นพักๆปุ๊บเห็นไหมแคปหน้าจอไว้เลยนี่ 8 1 9 8 4 2เนี่ยเด่นสุด อาจารย์ต่อเตี้ยงวดนี้รับประกัน รับประกันแน่นอน เนี่ยแคปหน้าจอไว้เลยเนี่ยแคปไว้เลย มี81นะฮะมันมาแล้วแล้วละมาแล้วเลยมีลายเซ็นแล้วโอเค โอเคงั้นไหนมันค้างเอาแค่นี้ละจะค้างดีนัก พอจะจบแล้วไม่ค้างละเริ่มไม่ค้างอ่ะหยุดละ โอเคโอเคไม่ค้างละไม่ค้างละ โอเคแค่นี้ละ เฮ้ยยังไม่ถึง5 นาทีเอา5 นาทีก่อนโอเค อ้าวค้างอีกแล้ว โอเค